พิมพ์เพชรออนไลน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ 27 มกราคม 67 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 67 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพูนเชนบูรณ์ชมขบวนแห่รถบุพชาติ และธิดามะขามหวานชมการประกวดสาวนครบาลเพชรบูรณ์ชม และหาซื้อตลาดนัดมะขามหวานจากเกษตรกรชมการประกวดมะขามหวานชิงถ้วยพระราชทานการแสดงสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนชมชิมช็อปอาหารพื้นเมืองลานวัฒนธรรมวันที่ 27 มกราคม 67 พบกับแบมแบม แก้มใส 28 มกราคม 67 พีวิทวัฒน์ 29 มกราคม 67 มินตราอินทิรา 30 มกราคม 67 แอนอรดี 31 มกราคม 67 หมอลำระเบียบวาทศิลป์ 1 กุมภาพันธ์ 67 พลอยพุ่มพวง 2 กุมภาพันธ์ 67 JT แบนด์เพชรบูรณ์ 3 กุมภาพันธ์ 67 เพชรสหรัฐ 4 กุมภาพันธ์ แนนซี่ท็อปไลน์ มหกรรมคอนเสิร์ตชมฟรี อย่าลืมอย่าพลาดงานมะขามหวานประจำปีของจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการท่องเที่ยววัน 27 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์หนังสือเพชรออนไลน์ทวัชศรีทับทิมศูนย์ข่าวเพชรบูรณ์ รายงาน